คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไม anime แนวต่างโลกถึงได้รับความนิยมสุดๆ ทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลก ไม่ว่าจะเลื่อนดู anime ซีซั่นไหน ก็ต้องมีอย่างน้อย สองถึงสาม เรื่อง แนวพระเอกตายแล้วเกิดใหม่ ไปโลกแฟนตาซี มีเวทมนต์ มีระบบคล้ายเกม วันนี้เราจะพาคุณไปลึกถึงสาเหตุ ว่าทำไม anime ต่างโลก ถึงกลายเป็นกระแสที่ไม่มีวันตาย หนึ่ง ความฝันในการหลีกหนีความจริง มนุษย์ทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่เหนื่อยล้ากับชีวิตจริง เบื่อการเรียนเบื่องานเบื่อสังคมรอบข้าง anime ต่างโลกจึงทำหน้าที่เป็นประตูหลบหนี ที่เปิดให้เราเข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซี โลกที่ไม่ต้องใช้ตรรกะแบบความเป็นจริง โลกที่ใครๆก็สามารถรีเซ็ตชีวิต เริ่มต้นใหม่ โดยไม่ถูกตัดสินจากอดีต ตัวอย่างเช่น ใน Re:Zero ผู้ชมรู้สึกเหมือนตัวเองได้ลองใช้ชีวิตใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือในมุชโกเตนเซ ชีวิตใหม่ของพระเอกช่วยให้เขาไถ่โทษจากอดีตอันน่าเศร้า พอเราได้ดูแบบนี้มันเลยไม่ใช่แค่ความสนุก แต่มันคือการบำบัดทางใจอย่างหนึ่ง สอง พลังเหนือมนุษย์ที่เติมเต็มจินตนาการ ในชีวิตจริง เราไม่มีพลังวิเศษ ไม่มีดาบเทพ ไม่มี skill เวทมนต์ แต่ในโลกต่างโลก ทุกอย่างเป็นไปได้ ไม่ว่าเราจะเคยเป็นเด็กเนิร์ด พนักงานออฟฟิศ หรือคนขี้แพ้ในโลกจริง พอไปต่างโลกปุ๊บ ก็กลายเป็นตัวเอกที่ยิ่งใหญ่ได้ทันที นี่คือการเติมเต็มความฝันแบบที่เรียกว่า power fantasy เหมือนเล่นเกมแล้วได้เล่นเป็นตัวละคร max level มี skill โกงๆ ลองนึกถึงพระเอกอย่างอานอสจากมาโอกากุอิน หรือริมูรุจากเทนเซ ชิตาราสลามดัตตะเคน ที่ไม่ว่าศัตรูจะแกร่งแค่ไหน ก็ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ พอเราดูเราก็รู้สึกอยากเป็นแบบนั้นบ้าง ไม่ใช่แค่สนุก แต่ยังสะใจอีกด้วย สาม ระบบคล้ายเกม เข้าใจง่ายดูเพลิน หลายเรื่องใช้ระบบคล้ายเกม อาร์ พี จี มีเลเวล มีคลาส มี quest มีไอเทม บางเรื่องมีแม้กระทั่งหน้าต่าง status ลอยขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ มันทำให้ผู้ชมเข้าใจโลกนั้นได้ไวขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายเยอะ คนที่เคยเล่นเกมก็ยิ่งอินเป็นพิเศษ เหมือนกำลังดูเกมที่มีชีวิตจริง ๆ ตัวอย่างเช่น Sword Art Online ที่เหมือนเกมทั้งโลก หรือ Overlord ที่ เอ็น พี ซี กลายเป็นชีวิตจริง ใครเป็นสายเกม ดูแนวนี้คือฟิน สี่ เขียนง่าย ตลาดกว้าง ผลิตได้เยอะ รู้ไหมว่า นิยายแนวต่างโลกคือแนวที่เขียนง่าย ต้นทุนต่ำ เพราะนักเขียนไม่ต้องสร้างโลกสมจริงเหมือนนิยายทั่วไป อยากให้พระเอกเทพก็แค่บอกว่าไปเกิดใหม่แล้วได้พลังเทพ อยากให้มีฮาเลมก็แค่สร้างสาวๆหลายสไตล์ไว้รอบตัวพระเอก เพราะแบบนี้เอง เว็บนิยายญี่ปุ่นอย่างโชเซสกะนินาริโร่ถึงมีนิยายต่างโลกเป็นหมื่นเรื่อง และหลายเรื่องก็ดังจนได้ทำ anime เพราะมันตอบโจทย์ตลาดทั้งด้านเนื้อหา และด้านต้นทุนการผลิตนั่นเอง ห้า ความหลากหลายของต่างโลก ไม่ใช่ว่า anime แนวต่างโลกจะเหมือนกันหมดนะ มีตั้งแต่แนวผจญภัยแฟนตาซี ดราม่าหนักๆไปจนถึง comedy ฮาเลม slow life ชีวิตเกษตรกรยังมีเลย ต่างโลกเท่ากับโครงสร้างที่เปิดกว้าง ผู้เขียนสามารถดัดแปลงได้เต็มที่ จะทำเป็นแนวต่อสู้ แนวรัก แนวปริศนา แนวเล่นแร่แปรธาตุก็ได้ ทำให้คนดูไม่เบื่อง่าย เพราะต่อให้พล็อตคล้ายกัน แต่เนื้อในก็มีสีสันที่แตกต่างกัน สรุป ทำไมถึงฮิต anime แนวต่างโลกตอบโจทย์ทุกอย่าง สนองความฝัน บำบัดจิตใจ ดูง่ายเข้าใจไว และมีความหลากหลายสูงมาก
พอรวมกับกระแสจากโซเชียล และการทำซ้ำได้ไม่จำกัด มันเลยไม่แปลกเลยว่าทำไม anime ต่างโลก ถึงกลายเป็นแนวที่ครองโลก anime อยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณชอบ anime แนวต่างโลก เรื่องไหนคืออันดับหนึ่งในใจคุณ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พินแม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหา anime ดีๆ แบบนี้